สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับคลิปนี้ก็จะมาลงลาวพัฒนางวดวันพุธที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นชุดบนตรงนะครับบนตรง บนตรงนะครับ บนตรงนะครับ สูตรมันนะครับสูตรหลักหน่วยนี้ยังเข้าดีอยู่นะครับยังเดินต่อเนื่องยังเข้าดีอยู่ นะครับ ในหน้านี้ก็ต่อเนื่องมาหนึ่ง สองหลุด หลุดที่ตัวไหนนี่เจ็ด หกอ่าตัวที่เจ็ดนะครับเจ็ด หก แล้วก็มาหนึ่งมาห้าล่าสุดมาแปดนะครับมาแปดก็ ถือว่าเข้ายาวค่อนข้างดีอยู่ นะในสูตรในสูตรหน่วยนี้ในสูตรหน่วยนี้ยังเข้าดีอยู่ ก็คงเป็นสูตรนี้อยู่นะครับก็คงเป็นสูตรนี้วันนี้ได้ที่เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองตัวเดิมนะครับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับหกตัว นะครับจะเลือกถูกไหมนะครับหลักหน่วย หลักหน่วยหกตัวนี้นะครับจะเลือกถูกกันไหมนะครับ เดี๋ยวค่อยเลือกนะครับอ้าวทีนี้หลักสิบ หลักสิบนะครับหลักสิบในสูตรนี้ อ่า ผมจะปรับนะครับจะปรับกลับไปปรับปรับแบบไหน ให้บวกสามเหมือนเดิมแสนคูณหมื่นบวกสามนะครับแสนคูณหมื่นแล้วบวกสาม ศูนย์ ศูนย์ ได้ศูนย์บวกสามก็จะเป็นสาม สี่ ห้า ได้ห้าอยู่ตัวนี้เข้าอยู่นะครับในงวดนี้นะ เริ่มมางวดนี้ก่อนหนึ่ง อันนี้ก็บวกสี่บวกสามเป็นเจ็ดอ่านี่ก็เข้าเข้าเข้ามา อันนี้บวกสาม แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดเข้าที่เท่าไรนี่ อ่าหลักสิบได้เจ็ด ตัวนี้จะหลุดนะครับสิบเอ็ดไม่ถึง อ่าตัวนี้หลุดไม่เป็นไรนะครับต่อมา งวดนี้ได้แปด อ่าได้แปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดก็จะหลุดเหมือนกันนะครับ ต่อมา ได้สี่เป็นเจ็ด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์อ่าตัวนี้ได้เข้ามาอีกเริ่มเข้ามาอีก ศูนย์ ห้า งวดที่ผ่านมา หกบวกสามเป็นเก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองก็ได้มานะครับ วันนี้ วันนี้ก็จะเป็น อ่า เก้า เก้า แปด สิบเอ็ดบวกสาม แปด สิบสี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอันนี้คือ หลักสิบหลักหน่วยหลักสิบหลักหน่วย ก็เป็นชุดเดิมอยู่แต่ปรับวิธีเดินนะครับปรับวิธีเดิม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ทีนี้ ไปหาตัวเด่นไปหาตัวเด่น มันมีทั้งหมดหก หก สามสิบหกชุดนะครับมันเยอะอยู่ นะไปไม่ได้ทั้งหมดแน่นอนนะครับก็เอาตัวเด่นเข้ามาว่านะครับ สูตรเก่า สูตรเมื่อกี้ที่จับวินกันทุกตัวนะครับมันชนกันที่แปดอันนี้มาห้าอันนี้มาแปดนี้มาแปดไม่ได้หลุดสักหลุดสูตรนะครับเพียงแต่ว่ามันจับกันคู่กันไม่เข้าเฉยๆวันนี้สูตรที่สองนี้ผมเอาสูตรนี้ไปเป็นล่าง อันนี้เป็นชนล่างนะครับ หรือเป็นหลักร้อยบางพูดง่ายๆเป็นหลักร้อยเก้าศูนย์หนึ่งนะครับเก้าศูนย์หนึ่ง ทีนี้ ในสองสูตรนี้มันชนอะไรหก เจ็ด แปดมีหก เจ็ด แปดที่เป็นตัวชนสามตัวนะครับชนสามตัว หก เจ็ด แปดมันชนกันอยู่สามตัว มันชนกันอยู่สามตัวโอกาสตัวชนมาก็มีสูงนะครับฉะนั้นก็จะเอาหก เจ็ด แปดเป็นตัวชนนะครับ หก เจ็ด แปด สูตรนี้หนึ่งได้หก เจ็ด แปดตัวชนนะหก เจ็ด แปด สูตรที่สองสูตรเดิมที่เราเอาเป็น หลัก เอาเป็นเด่นงวดที่ผ่านมาก็มีพันพัน บวก หน่วยล่าง สอง สี่เป็นแปด แปด สอง สิบหก หก ก็ข้ามไปหนึ่งกับเจ็ดไม่เอาเป็นแปด เก้า หก แปด เก้า หกกับแปดถ้าชนนะ หก แปด เก้าเอาก็สูตรที่หนึ่งนั่นเองอ่าสูตรต่อมาอีก หลักร้อยอ่ามีแล้วสูตรหลักร้อย อ่าสูตรนี้ สูตรนี้เอาเป็นล่างนะครับตัวนี้เป็นล่างไม่เอาเอาแค่นี้นะครับ เอาแค่นี้ อีกสูตรหนึ่ง สูตรจะเป็นสูตรเด่นก็คือแสนบวกหมื่น มีกี่คูณนะครับทีนี้บวก บวกสองเก้าสิบแปด แสนบวกหมื่นนี้นะครับแสนกับหมื่นบวกกัน สองเก้าสิบแปดเก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์ เอาเราไปดูสถิติหน่อย แสนบวกหมื่น แปดเก้าศูนย์ ตัวนี้ได้สามสี่ห้า เข้าละเข้าบนอ่ะเข้าเข้าเข้าสามสี่ห้าสี่กับห้าเข้าล่าง ตัวนี้ก็จะเป็น ห้า ห้าหกเจ็ด หกเจ็ดเข้าสามตัวนะครับนี่เข้าสามตัว อันนี้ก็จะเป็น หก หก เจ็ด แปดเข้าอะไรหกกับแปดเข้าบนล่างอยู่ ยังเข้าบนล่างอยู่ ก็เป็นหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามเข้าล่างอ่าชัดเจนคือล่างนะครับ อ่าอันนี้เป็นสาม สี่ ห้า สาม สี่ ห้า สี่เข้าบนล่าง ตัวนี้จะเป็นสาม สี่ ห้า เข้าอะไรสี่ห้า เข้าบน สี่ ห้าหก สี่ห้าหกสี่เข้าบนอ่าเข้าบน ก็เข้าบนล่างดีเหมือนกันตัวนี้เก้าสิบแปด แปดเก้าศูนย์นะ แปดเก้าศูนย์ตัวนี้ก็ไปชนที่ ไปชนสองตัวเก้ากับศูนย์ที่ล่างที่วางไว้เมื่อวานนะครับ ก็ได้แปดเก้าศูนย์ ถ้าชนพวกนี้ถ้าชนพวกนี้ เอาชนที่หนึ่งก่อนหกเจ็ดแปด เอาอีกสูตรหนึ่งลืมให้ดูอีกสูตรหนึ่งนะครับ อีกสูตรหนึ่งลืมให้ดูก็คือสูตร วิ่งรูดวิ่งรูดมันออกที่สี่ห้า สองแปด อันนี้หกเจ็ด ออกหมดเลยนะศูนย์ห้านี่ออกหมดทุกตัวนะครับเข้าทุกตัวเลยตัวนี้ ตัวนี้เข้าสี่ห้าเข้าล่าง เข้าสี่ห้าเข้าล่าง วันนี้ได้อะไรวิ่งรูดนี่ วิ่งรูดได้ที่ ศูนย์สองเจ็ดแปด ศูนย์ สองเจ็ด แปดอีกฝั่งได้ห้า หกเจ็ดศูนย์ ห้าหกเจ็ดศูนย์ อ่า ห้าหกเจ็ดศูนย์มีโอกาสเข้าศูนย์ศูนย์ไปชนล่าง นะครับศูนย์ไปชนฝั่งล่างห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด ห้า อยู่นี้ห้าหกเจ็ด ส่วนหน่วยก็จะเป็นเจ็ดตัวเดียวห้าหกเจ็ด มีชนศูนย์ด้วยเอาก็ไว้สองแถว นะครับ เอาหน่วยไว้สองแถว ก็สี่เจ็ด ห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ด เอาเจ็ดไว้สองแถว เอาศูนย์ไว้สองเอาศูนย์ไว้แถวหนึ่งอ่าศูนย์ไว้ด้วยศูนย์กับเจ็ดเป็นหน่วย นะครับถ้าสิบมาเข้าห้าหกเจ็ด ถ้ามันเข้าบนนะ ห้าหกเจ็ดมันก็มีแถวนี้ด้วย นะครับแถวนี้ด้วย ทั้งแถวนะครับทั้งแถวนี่ ห้าสามสิบห้าสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดตัว ถ้าหมดนะก็คือยี่สิบเอ็ดตัวมันก็จะมีนี้ด้วยแถวห้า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  หกหกหก เจ็ดเจ็ดเจ็ดอ่า อันนี้คือบนเป็นตรงนะครับเน้นทางตรง ตัวที่มันจะชน รู้สึกว่าชนทุกสูตร ชนในวิ่งรูด มันก็ชนที่เจ็ด เจ็ดกับศูนย์เอาสามตัวคือเจ็ดนะครับผมจะให้เจ็ดเป็นตัวเด่น จะให้เจ็ดเป็นตัวเด่นในบนนะครับบนนี้วิ่งรูดที่เจ็ด ให้เจ็ดเป็นตัวเด่น ก็วางไว้ที่เจ็ดนะครับห้าหกเจ็ด ก็มีทั้งเจ็ดเอาวงกลมไว้เลย สี่เจ็ดห้าเจ็ด หกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ด นี่ก็แปดเจ็ดตัวกลับเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเอา เอาเฉพาะติดเจ็ดนะครับบน มันจะเยอะไปก็เท่านี้พอหนึ่ง สอง หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดตัวพอดีนะครับไม่เยอะเกินไป ไม่น้อยเกินไปเอาเฉพาะที่ติดเจ็ดนะครับตัวกันก็จะเป็นศูนย์นี่แหละ ศูนย์เป็นหน่วยนี่แหละนะครับ นี่ตัวกันนะตัวกัน กันกันไว้ นะครับอันนี้คือบนสองตัวบนสองตัวบน จะเด่นที่ตัวไหน นะครับ ก็เป็นนี่แหละ เจ็ดตัวเดียวตัววิ่งรูดตัวรูดตัวรูด ตัวจับคู่ก็อยู่ในนี้นะครับตัวจับคู่ ตัวจับคู่อยู่ในนี้นะครับ โดยเฉพาะหลักหน่วยนี้มันมันเข้ามาเรื่อยๆนะครับหลักหน่วยมันเข้ามาเรื่อยหลักสิบเพิ่งปรับนะครับเพิ่งปรับมา อ่า ก็ระวังแต่หลักสิบนี่แหละว่าหลักสิบมันจะเข้าไหมนะครับ ผมผมหลักสิบมันยังไม่เข้าไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่หลักหน่วยค่อนข้างจะ แต่หลักหน่วยนี้ค่อนข้างจะไว้ใจอยู่นะครับมันก็เข้ามาดีอยู่ก็มีหลุดไหมก็มีบ้างอยู่ แต่หลังๆมาสามงวดติดก่อนหน้านี้หลุดไปตัวที่เจ็ดอยู่นะครับ ตัวที่เจ็ดนี่ก็คือถ้าไปคือสาม นะครับสามไม่น่ามีมั้งสามนี่มีไหม สามไม่เห็นหลายวันแล้วนะครับห่างกี่วันละสามนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามงวดไม่มีสามเลยนะครับไม่มีสามออกมาเลยนะ ลาวพัฒนานี่ดูหน้าเดียวนี่พอนะครับ งวดล่าสุดไม่มีสามไม่มีสามไม่มีสามไม่มีไม่มีสามไม่มีสามไม่มีสามสามไม่มีนะครับไม่เห็นสามเลย ไม่โผล่มาเลยในสี่ตัวหลังนะครับ บนล่างไม่มีเลย นะครับ บนล่างไม่โผล่มาให้เห็นเลย นานแล้วนะครับที่สามมา สามมาล่าสุดนี้ สามมาล่าสุด สามสองอยู่ไกลมากนะครับอยู่ไกลมาก เจ็ดศูนย์สองสี่ ลดลงไปอีกจากนี้ไปสองงวดนะครับ ซึ่งมีสามมาสามสองแล้วก่อนหน้านี้ก็มีสี่สามเท่านั้นแหละนะครับหลังมันมาก็ ไม่เห็นมีเลย นะครับตั้งที่มาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้างวดไม่มีสามนะครับ วันนี้ก็คงจะไม่มีสามนะครับพูดถึงสามคงไม่มีสาม อืม ไม่น่าจะมีตัวนี้ตัวที่ตัวหน่วยที่ตัวไป นะครับโอกาสน้อยอยู่ ก็นี้แหละนะครับเจ็ดตัวเดียววันนี้นะครับฟันเจ็ดจะฟันเข้าไม่เข้า ไม่รู้ในตัวบนนะครับตัวบนตัวล่างก็ว่าไปแล้วในคลิปก่อนนะครับ กลับไปย้อนดูนะครับกลับไปย้อนดู หรือจะรอดูคลิปสรุปนะครับสรุปบนล่างเลย ก็ได้นะครับก็ได้ก็คงจะฝากไว้เท่านี้ในคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามขอให้ท่านผู้ชมโชคดีครับสวัสดีครับ